แนะนำคนให้รู้จักกันแนะนำอย่างไรจึงจะดูดี เคยไหมคะ ไปงานประชุม ไปงานสังสรรค์งานเลี้ยง บางทีมีคนนั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกันนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะดูเขินๆ ไม่รู้จะคุยอะไรกัน เราก็จะต้องมีการแนะนำให้เขารู้จักกันนะคะ ทีนี้การแนะนำเนี้ยหลายครั้งหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอย่างไรถึงจะเหมาะสม คลิปนี้พี่มีข้อแนะนำนะคะ ในกรณีที่เป็นคนที่คนหนึ่งอาวุโสกับอีกคนหนึ่งอาวุโสน้อยกว่า ก็แนะนำแบบนี้นะคะ คือให้เริ่มคำว่าอาวุโสนี่คือเริ่มตั้งแต่เรื่องตำแหน่งก่อนนะคะ อาวุโสจากตำแหน่งก่อน ถัดไปคืออายุ หมายความว่าถึงแม้ว่าจะอายุมาก แต่ถ้าตำแหน่งน้อยกว่า ก็ถือว่าคนที่ตำแหน่งสูงกว่านั้นอาวุโสกว่านะคะ ให้แนะนำผู้อาวุโสโดยเอ่ยชื่อผู้อาวุโสก่อน เช่น ผู้อำนวยการนะคะ ท่านผู้อำนวยการคะ ขอแนะนำน้องหรือว่าคุณสมชาย ซึ่งเป็นนะอันนี้อยากจะเสริมนะคะว่าเวลาแนะนำเนี้ยถ้าสามารถบอกถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่จะนำไปสู่การสนทนาต่อไปด้วยยิ่งดีนะคะ ยกตัวอย่างใหม่นะคะ ท่านผู้อำนวยการคะ ขอแนะนำคุณสมชายเจ้าของบริษัทที่จะให้ทุนการศึกษากับนักเรียนของเราค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะให้เอ่ยชื่อผู้อาวุโสก่อน ถ้าเป็นผู้อาวุโสแบบด้วยอายุนะคะ ก็เช่นคุณคุณยายคะ อันนี้เพื่อนเพื่อนของหนูนะคะ ชื่อนี้ชื่อนี้ก็ว่าไปนะคะ ให้แนะนำแบบนี้ นี่คือการแนะนำในกรณีที่มีคนอาวุโสกว่า กับคนที่อาวุโสน้อยกว่า และกรณีที่อาวุโสพอๆกันล่ะนะคะ ถ้าโดยทั่วไปก็แนะนำใครก็ได้ แต่ก็มีข้อแนะนำว่าเช่น แนะนำคนที่เรารู้จักหรือเอ่ยชื่อคนที่เรารู้จักมานานกว่าก่อนนะ ถ้าเป็นหญิงกับชายก็ให้แนะนำหรือให้พูดชื่อของผู้หญิงก่อน เช่น คุณสมศรีคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณสมชายค่ะ คุณสมชายนี้เป็นเพื่อนที่เรียนอยู่กันสมัยมัธยม คุณสมชายคะ คุณสมศรีเป็นเพื่อนร่วมงานของดิฉันค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือเขาก็จะได้มีเรื่องสนทนากัน ไม่งั้นเขาก็เขินนะคะ นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันหรืออยู่ด้วยกันก็ไม่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้รู้จักกันนะคะ ถัดไปก็คือในกรณีที่เป็นกลุ่ม <coughs> นะคะ คือแนะนำกรณีที่เป็นกลุ่มหรือมีคนหลายคน สามสี่ คนอย่างนี้เป็นต้น ก็ใช้หลักเดียวกันค่ะ คือเอ่ยชื่อคนที่อาวุโสก่อนนะคะ หรือเป็นคนที่เรารู้จักมานานกว่าก่อน โดยที่เอ่ยชื่อเช่น คุณสมชายคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนๆนะคะ คุณสมศรี คุณสมใจ และคุณสมจิตค่ะ เป็นเพื่อนสมัยที่เรียนมัธยมด้วยกัน หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือให้เอ่ยชื่อทุกทุกคน อย่าเอ่ยชื่อเป็นบางคน หรือใช้บอกว่านี่เพื่อนๆ อย่างนี้ถือว่าไม่เหมาะสมนะคะ ทุกคนจะต้องได้รับการขานชื่อ เขาจะรู้สึกว่ามีตัวตนแล้วก็มีความเป็นความมีคนมีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นใช้หลักการตรงนี้ที่สำคัญค่ะ เวลาแนะนำนะคะ ให้ยิ้มและก็มองไปยังคนที่เราแนะนำนะคะ บุคลิกภาพก็สำคัญอีกเช่นเช่นเคย ซึ่งพูดหลายครั้งนะคะในทุกคลิป ก็คือเราก็จะต้องมีบุคลิกภาพที่มั่นใจนะคะ ยืนตัวตรง แล้วก็ไม่ ทำไหล่ห่อ หรือว่าทำตัวงอ หรือมือล้วงกับกระเป๋าอะไรนี้เป็นต้นนะไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะคะ บุคลิกภาพให้ดีนะคะ แล้วก็พูดเสียงดังฟังชัด ชัดถ้อยชัดคำให้รู้ว่าเขาชื่ออะไร นี่คือการแนะนำให้เพื่อนๆหรือให้ให้คนรู้จักกันนะคะ เคยไหมคะ ลืมชื่อค่ะ พอพูดพูดไปแล้ว เอ้า เพื่อนเราสามคน ไอ้คนนี้ชื่ออะไรนะคะ ถ้านึกชื่อเล่นได้ก็บอกชื่อเล่น แต่ถ้าในขณะนั้นนึกไม่ออกจริงๆนะคะ ก็อาจจะบอกว่า อุ๊ย ขอโทษนะคะ ช่วยช่วยบอกชื่อด้วยนะคะ คือคือบอกตรงๆไปเลยนะคะ หรืออาจจะบอกว่า ช่วยกรุณาแนะนำชื่อของตัวเอง หรือแนะนำตัวเองด้วยค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้สถานการณ์นั้นแก้แก้ไขคลี่คลายไปได้นะคะ มีคนบอกว่าการที่เราได้รู้จักคนคนหนึ่งนั้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ หรือรู้จักเพื่อนเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ ถือเป็นของขวัญค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคต เขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนสนิทของเรา เขาอาจจะกลายเป็นลูกค้าของเรา หรือเขาอาจจะกลายเป็นคนสำคัญในชีวิตของเราก็ได้ มีสุภาษิตจีนบอกว่า มีเพื่อนร้อยคนถือว่าน้อยเกินไป แต่มีศัตรูแม้เพียงคนเดียวก็มากเกินไป เพราะฉะนั้นเรามาสร้างมิตร สร้างเพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ